จ้ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่เนาะจ้ะเนาะมื้อนี้เป็น อ่า วันที่สามเนาะจ้ะเนาะถ้าน้ำเว้าผิดเว้าถือก็ขอโทษด้วยจ้ะเด้อ คลิปที่น้ำลงอาบซื้อบ่ตรงมือนะคะเป็นวันที่สาม เดือนมกราคมเนาะค่ะเนาะค่ะเนาะ ปีสองพัน หกสิบสี่นะคะสองพันหกสิบสี่เนาะจ้ะภาษาบ้านเฮาอยู่นี่ค่ะ ปีสองพัน ยี่สิบเอ็ดนะคะ อันนี้เป็นต้นบักกูดที่สาวเมืองศรีปลูกนะคะเพื่อนๆเอามาไว้ในตู้กระจกจะประมาณนี้ค่ะ ตะไคร่นะคะ แล้วน้ำก็จะพาเพื่อนๆหลังจาก เข้าดาวปีใหม่เล็กๆน้อยๆเนาะจ้ะเนาะแบบว่า บ่ได้หลายปานใดนะคะเพราะว่าอยู่นี่เพิ่นก็คือเก่าจ้ะเพิ่นก็ยังล็อกดาวน์นะคะอาจจะขยายไปเรื่อยๆแล้วน้ำจะพาเพื่อนๆปั่นจักรยานแล้วไปพอยังจะมาเบิ่งน้ำกันจะอากาศก็จะหนาวหนาวนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศนะคะเพื่อนๆแม่น้ำอาเกินเนาะจ้ะไกลๆกับป่าป่าบ่ไก่นะคะน้ำปั่นจักรยานมาจ้ะ น้ำกับปั่นจักรยานถ่ายคลิปน้ำบ่กล้าปานใดจ้ะเพื่อนๆ ไปจับไปต่อนะคะว่าเราจะ พอยังแน่นะจ๊ะเนาะ อันนี้เป็นสะพานนะคะเพื่อนๆจ้ะ จักรยานน้ำเนาะจ้ะเนาะ ไปจับไปต่อจ้าเพื่อนๆ เห็ดเกิดบนขอนไม้จ้ะเพื่อนๆน้ำมะหัวคือเห็ดหยังนะจ๊ะแต่ถ่ายรูปไปเบิ่งละจ้ะไปไว้ศึกษาเบิ่งนะคะจ้ะเพื่อนๆหลังจากปีใหม่มื้อนี้เป็นวันที่สามแล้วจ้ะเนาะคลิปก็อาจจะบ่ตรงมื้อปานใดนะคะเพราะว่า น้ำลงคลิปแต่ว่ามื้อนี้เป็นอ่า หลังจากปีใหม่เนาะจ้ะเนาะวันที่สามนะคะน้ำพาเพื่อนๆมาเลาะป่าเนาะจ้ะเนาะ เก็บเห็ดหลังปีใหม่ฝ่าๆเก็บนะคะก่อนที่หิมะจะลงเนาะจ้ะเพื่อนๆมาจ้ะ ก่อนที่หิมะจะลงแล้วก็ น้ำกะ ได้ข้าวดีน้ำเนาะจ้ะเนาะ ขอลงทะเบียนกลับไทยกะน้ำกะได้กลับนะคะ เขาอนุมัติมาแล้วจากเพื่อนๆกรอกเอกสารแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ว่ากลับไปถึงกะ ขออนุญาตเบาน้ำเก็บเห็ดนี่จ้ะเพื่อนๆก็ต้องกักตัวก่อนเนาะจ้ะเนาะ ไปตามขั้นตอนนะคะ นี่จ้ะ เพิ่นยังบ่ทันใหญ่แห้งปานใดเลยจ้ะเพื่อนๆน้ำก็จะปล่อยไว้เนาะจ้ะ จะเก็บแต่เฉพาะดอกใหญ่ๆนะคะนี่จ้ะ อุ้ย หลุดมือจ้ะเพื่อนๆ ไปจะไปเบิ่งทางนั้นนะคะรุ่นจ้ะ ได้ออกจากบ้านได้ถ่ายคลิปแล้วเว้าภาษาอีสานเป็นการอีก หนึ่งติบเนาะจ้ะเพื่อนๆที่น่ามักปลดปล่อยนะคะ ก็ได้อัน ถ่ายคลิปลงแล้วก็เว้าเว้าภาษาบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ เพื่อนๆเป็นคือน้ำบ่จ้ะ <laughs> นี่ค่ะ นี่นะจ๊ะเพื่อนๆเดี๋ยวน้ำขออนุญาตเอา เป๋ออกมาก่อนด้วยจ้ะแป๊บนึงนะคะต่อเลยจ้ะเพื่อนๆน้ำเอาเป๋จ้ะ น้ำบ่ค่อยได้เอากระตาหรอกจ้ะเพราะว่ากระตามันเอาใส่ถ่ายจักรยานมันอันนั้นจ้ะ มันเถอะทะจ้ะ น้ำมักเอาเป๋นะคะ ตอนที่น้ำยังบ่ทันได้ซื้อตั๋วบ่ทันได้ขอไอ้น้ำลงทะเบียนโดนแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ ยังบ่ทันได้ระบาดหนักนะคะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังนะคะเฮาไปเฮาก็ คือเพิ่นบอกล่ะค่ะเพื่อนๆเฮาไปเฮาก็กักตัวเนาะจ้ะ แล้วก็ หลีกเลี่ยงไปในที่ชุมชนเนาะจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ หลีกเลี่ยงไปในที่ชุมชน ล้างมือบ่อยๆนะคะเนาะ ทานของร้อนนะคะ ป้องกันเจ้าของเอาจ้ะเพราะว่าจังใดกะ กลับอยู่กลับแล้วค่ะได้ตัดสินใจว่าจะกลับนะคะ คิดฮอดแม่จ้ะเพื่อนๆคิดถึงแม่จ้ะ รู้สึกว่าปีนี้เพิ่นออกบ่หลายนะคะปีที่แล้วน่ะหลาย ตรงนี้ น้ำกลับมาจากเมืองไทยน้ำมาเก็บนะคะ นี่จ้ะ ไปจับเพื่อนๆถ้าไปต่อนะคะ อาจจะพออีกบอนะคะเนาะ เป็นเห็ดอ่า ฤดูหนาวเนาะจ้ะเพื่อนๆหนาวติดลบนะคะแต่หิมะยังบ่ทันลงจ้ะ บางพื้นที่เยอรมนีก็ลงแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าแถวบ้านน้ำอยู่นี่ มาช้าจ้ะทุกปีเลยจ้ะ บางปีก็มาเร็วบางปีก็มาช้านะคะ บางนี้น่าจะปล่อยไว้นะคะเพื่อนๆให้เพื่อนใหญ่ต่อไปจ้ะ ไปจ้ะให้ไปต่อกันนะคะ